ผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐออกมาเป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้ทำยังไงต่อดีนะคะช่วงแรกนี้ไปพูดคุยกันในช่วงของ Gold Outlook by YLG ค่ะ
สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร ศูนย์ สองหกแปดเจ็ด เก้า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 
พูดคุยกันนะคะกับคุณวรุษรุ่งขำนักวิเคราะห์จากบริษัท YLG Bullion and Futures ค่ะคุณวรุษสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณโสภาครับ
หลุดจนได้นะคะสำหรับแนวรับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า แต่พอหลุดลงมาแล้วเนี่ยทรงตัวนิ่งๆในกรอบแคบๆเลยลุ้นกับตัวเลขอีกหนึ่งตัวในค่ำคืนนี้เหมือนกันทำไงดีคะกับการลงทุนในทองคำช่วงบ่ายวันนี้
ครับ ต้องบอกว่าตัวทองคำถูกปัจจัยกดดันหลายหลายหลายด้านนะครับ แต่ว่าในปัจจัยลบเนี่ยในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจทางฝั่งสหรัฐเนี่ยก็ยังมีปัจจัยบวกในส่วนของสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครนเป็นปัจจัยหนุนอยู่ทำให้ทิศทางของทองคำในระยะสั้นเนี่ยเป็นลักษณะของการแกว่งตัวในกรอบแต่ว่าจะเห็นว่าเป็นลักษณะของทิศทางที่ย่อลงนะครับก็ YLG ยังประเมินว่าการแกว่งตัวของราคาทองคำเนี่ยหลังจากหลุดแนวรับระดับหนึ่งสองแปดห้า ทิศทางหรือแนวโน้มเนี่ยน่าจะแกว่งตัวในลักษณะของ sideway down นะครับหรือว่าแกว่งตัวแล้วก็มีการทำระดับต่ำสุดลงมาเรื่อยๆนะครับโดยยังประเมินในส่วนของแนวรับหรือกรอบราคาด้านล่างเนี่ยที่ระดับหนึ่งสองเจ็ดห้านะครับกรอบด้านบนเนี่ยประมาณหนึ่งสองเก้าห้ายังแนะนำว่าถ้าทิศทางเริ่มเป็นลบในลักษณะดังกล่าวเนี่ย หากตัวราคามีการขยับขึ้นหรือดีขึ้นเนี่ยอาจจะเสี่ยงเปิดสถานะขายนะครับที่บริเวณโซนหนึ่งระดับหนึ่งสองเก้าศูนย์ถึงหนึ่งสองเก้าห้านะครับโดยจะตั้งจุดตัดขาดทุนบริเวณโซนระดับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับโดยปัจจัยลบเนี่ยก็มีตั้งแต่ในส่วนของการประชุมในคืนวันพุธเกี่ยวกับของการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับก็เป็นไปตามคาดที่เฟดมีการปรับลดมาตรการ คิว อี ลง หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐติดต่อกันเป็นครั้งที่สี่เหลือ สี่จุดห้า นะครับแล้วก็ยังมีการออกมาย้ำเตือนถึงว่าแนวโน้มเศรษฐกิจที่ชะลอตัวในไตรมาสแรกเนี่ยไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อไตรมาสสองและก็แนวโน้มเศรษฐกิจของสหรัฐจะมีการเติบโตเพิ่มสูงขึ้นนะครับประกอบกับวันนี้ที่บ้านเราหยุดไปคุณเจเน็ตเยเลนเนี่ยก็มีการไปแถลงที่วอชิงตันดีซีนะครับโดยบอกว่าในส่วนของการปล่อยกู้ของธนาคารขนาดเล็กในภาคชนบทหรือว่าต่างจังหวัดเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นและก็กระเตื้องขึ้นนะครับในส่วนของการปล่อยกู้ที่มีการขยายตัวเพิ่มมากขึ้นแล้วก็การปล่อยสินเชื่อที่ง่ายขึ้นเนี่ยจะส่งผลต่อการเจริญเติบโตและก็แนวโน้มเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับการส่งสัญญาณในลักษณะดังกล่าวของเฟดเนี่ยยังสร้างมุมมองต่อเศรษฐกิจ ในอนาคตของสหรัฐที่ค่อนข้างสดใสซึ่งแน่นอนจะมากดดันในส่วนของราคาทองคำนะครับแต่ว่าถ้ามาดูในส่วนของสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างยูเครนกับรัสเซียเนี่ยก็ดูแล้วก็ยังไม่สงบนะครับโดยล่าสุดเนี่ยทางรัสเซียออกมาแถลงการโดยออกแถลงการจากทำเนียบเครมลินก็คือทำเนียบของรัสเซียเลยนะครับบอกว่าให้รัฐบาลยูเครนเนี่ยถอนทหารในภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ในยูเครนที่ติดกับพรมแดนรัสเซียออกไปซะสถานการณ์ในยูเครนน่าจะคลี่คลายมากขึ้นการออกมาเรียกร้องแสดงความคิดเห็นดังกล่าวก็ยังแสดงถึงความ ถึงการเข้าไปแทรกแซงสถานการณ์ในยูเครนอยู่ดีนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยทางจีนกับรัสเซียเนี่ยก็มีการประกาศที่จะซ้อมรบร่วมกันนะครับในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมลักษณะดังกล่าวเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าจีนกับรัสเซียเป็นพันธมิตรกันแล้วก็พร้อมที่จะตอบโต้ในส่วนของศัตรูไม่ว่าจะเป็นสหรัฐหรือว่าญี่ปุ่นที่เข้ามารุกรานในส่วนของประเทศ เอ่อเข้ามารุกรานหรือว่าก่อความวุ่นวายทางการทหารนะครับก็สถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยยังคงจะต้องจับตาดูแล้วก็ยังเป็นปัจจัยที่คอยหนุนแล้วก็พยุงราคาทองคำอยู่ครับ
ค่ะก็เลยทำให้ราคาทองคำนั้นอาจจะเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆอยู่ในช่วงนี้จนกว่าจะเบรกด้านใดด้านหนึ่งนะคะแต่ว่าหนึ่งตัวเลขที่จะมีออกมากันในค่ำคืนวันนี้ก็คือตัวเลข Non Farm Payroll จะมีนัยสำคัญอะไรกับการเทรดทองในช่วง Night Session ไหมคะ
ครับคิดว่าคิดว่ามีนะครับเพราะว่าจะเห็นได้ว่าการจริงๆเนี่ยตัวราคาทองคำพยายาม rebound หรือดีดตัวขึ้นนะครับแต่เนื่องจากตัวเลข ตลาดแรงงานที่จะออกประมาณทุ่มครึ่งของคืนนี้นะครับมีการคาดการณ์ว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นถึงระดับ สองแสนหนึ่งหมื่น ตำแหน่งก็คือสูงที่สุดในรอบห้าปีนะครับแล้วก็อัตราการว่างงานจะปรับตัวลดลงเอ่อเหลือระดับ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดในเดือนมกราคมนะครับตัวเลขดังกล่าวเนี่ยยังแสดงถึงความแข็งแกร่งในส่วนของตลาดแรงงานอยู่ซึ่งส่งผลให้แรงซื้อในตลาดทองคำเนี่ยดูแลชะลอตัวหรือเบาบางนะครับจนกว่าจะมีการประกาศตัวเลขออกมาซึ่งช่วงทุ่มครึ่งเนี่ยก็ทาง Gold Futures ก็จะเปิดเทรดได้อีกอีกช่วงหนึ่งจนถึงสี่ทุ่มครึ่งนะครับแต่ว่าอย่างไรแล้วเนี่ยยังไม่อยากให้นักลงทุนเปิด position มากนักเพราะว่าในส่วนของวันจันทร์ตัวตลาด ทีเฟก ก็ยังปิดทำการอยู่นะครับ
ค่ะก็แหมมีลุ้นหยุดวันจันทร์อีกหนึ่งวันนะคะแต่ว่าถ้าอย่างที่คุณวรุเล่าให้ฟังคือถ้ามีแนวโน้มที่ตัวเลขจะออกมาดี หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า อาจจะมีลุ้นเหมือนกันถ้าหลุดจะเกิดอะไรขึ้นกับทิศทางราคาทองคำคะ
ถ้าเกิดแรงขายจนหลุดหรือว่าเกิดแรงขายค่อนข้างมากนะครับเกิดหลุดโซน sideway down ไปที่หนึ่งสองเจ็ดห้าเนี่ยอาจจะเกิดการขายหรือ panic ตามนะครับซึ่งเราประเมินไว้ในส่วนของโซนแนวรับเนี่ยอาจจะจับตาดูในส่วนของ low ต่ำสุดของคราวที่แล้วก็คือระดับหนึ่งสองหกแปดซึ่งเป็นรอบต่ำสุดในรอบสองเดือนครึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเกิดหลุดโซนดังกล่าวจริงเนี่ยเรายังให้แนวรับจิตวิทยาที่ระดับหนึ่งสอง หกสิบ เป็นแนวรับสำคัญทางด้านเทคนิคอีกจุดหนึ่งแต่คิดว่าถ้าการหลุดลงมาแรงๆถึงโซน หกสิบแปด หรือ หกสิบ เนี่ยการดิดตัวกลับขึ้นมาของราคาทองคำเนี่ยอาจจะขึ้นไปยืนเหนือระดับ หนึ่งสองเก้าศูนย์ ได้ค่อนข้างลำบากแล้วครับ
ค่ะ
ก็นักลงทุนที่มี position รองอยู่อาจจะต้องพยายามลดพอร์ตลงเพื่อจำกัดความเสี่ยงครับ
ค่ะในส่วนของตัว เซ็ต ห้าสิบ นะคะวันนี้มีทั้งแรงขายในหุ้นตัวใหญ่แล้วก็มีแรงซื้อในหุ้นตัวใหญ่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ครับตัวเซ็ตยังเอ่อยังถือว่ายังพยายามยืนในแดนบวกอยู่นะครับก็แต่ว่าอย่างไรแล้วเนี่ยอย่างที่แจ้งว่านักลงทุนก็ยังหวังว่าตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐจะมีการเติบโตมากขึ้นแล้วก็หวังจากปัจจัยบวกในส่วนของตัวเลขตลาดแรงงานในค่ำคืนนี้นะครับประกอบกับสถานการณ์ทางด้านการเมืองภายในประเทศเนี่ย ความชัดเจนในส่วนของการเลือกตั้งก็ทั้งรัฐบาลและกกตกำหนดกันขึ้นมาได้ล่าสุดก็คือ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับซึ่งในส่วนของความชัดเจนดังกล่าวเนี่ยยังส่งผลให้มีมุมมองต่อ ความยุติหรือความรุนแรงเนี่ยชะลอตัวลงนะครับแต่ว่าการจะเห็นว่าการขยับขึ้นของตัวดัชนีเนี่ยก็ยังไม่สามารถยืนเหนือแนวต้านระดับ เก้าร้อยหกสิบห้า จุดซึ่งเป็นระดับสูงสุดได้นะครับอย่างไรแล้วเนื่องจากจะมีวันหยุดในช่วงต้นสัปดาห์ด้วยแล้วก็สถานการณ์การเมืองเนี่ยอาจจะต้องดูคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าว่าจะเป็นอย่างไรและก็การชุมนุมที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมซึ่งปัจจัยดังกล่าวเนี่ยก็ยังชะลอในส่วนของแรงซื้อซึ่งส่งผลให้การขยับตัวขึ้นของดัชนียังไปได้ไม่ไกลมากนักนะครับก็ยังแนะนำลงทุนในกรอบนะครับโดยกรอบด้านบนเนี่ยยังประเมินไว้ที่ระดับ เก้าร้อยหกสิบห้า นะครับส่วนกรอบด้านล่างเนี่ยประเมินไว้ที่ระดับ เก้าร้อยสี่สิบห้า ครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะภาพรวมนะคะทั้งในส่วนของหุ้นแล้วก็ทองคำดูเหมือนว่าจะรอปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร จะมีการประกาศการประมาณสักทุ่มครึ่งตามเวลาในบ้านเรานะคะถ้าตัวเลขนั้นออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้รวมทั้งตัวเลขการว่างงานในภาพรวมของสหรัฐด้วยถ้าดีกว่าที่คาดทองคำคุณผู้ชมอาจจะต้องจับตานิดนึงถ้ามีข่าวเดียวมาราคาแถวๆแนวรับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า จะเป็นแนวรับที่ต้องดูว่าหลุดหรือเปล่านะคะถ้าหลุด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ จะมีนัยสำคัญขึ้นมาทันทีนะคะถ้าลงไปถึงระดับนั้นคุณผู้ชมอาจจะต้องมีการพิจารณาลดพอร์ตทองคำมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าแนวต้านที่จะกลับขึ้นมานั้น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ก็อาจจะยากพอสมควรแล้วที่สำคัญก็คือวันจันทร์เราหยุดทำการด้วยนะคะนี่เป็นภาพรวมในส่วนที่เราพูดคุยกันในส่วนของทองคำแต่ว่าหุ้นเอง เรื่องของ Non-Farm Payroll ก็สำคัญเหมือนกันแต่อีกหนึ่งเรื่องที่เราพูดกันมาตลอด